มะเร็งปอด พบบ่อยและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ ความสำคัญก็คือคนไข้มะเร็งปอดในระยะแรกนั้นแทบไม่มีอาการ ไม่มีสัญญาณเตือน คนไข้ที่มีอาการแล้วและมาพบแพทย์ มักจะเป็นมะเร็งในระยะขยายตัวหรือระยะกระจาย อาการที่จะนำคนไข้มาพบแพทย์ก็คืออาการไอเรื้อรัง ไอออกเลือด เหนื่อยหอบตอนออกแรง เจ็บหน้าอก หรือปวดหลัง ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณของอาการมะเร็งปอดระยะกระจาย ซึ่งคนไข้ส่วนหนึ่งก็จะเสียชีวิตในระยะเวลา หก เดือนถึง สอง ปีหลังการวินิจฉัยค่ะ การป้องกันที่ดีที่สุดของมะเร็งปอดคือการไม่สูบบุหรี่และการหยุดสูบบุหรี่ค่ะ ทั้งเป็นการป้องกันตนเองและคนใกล้ชิดไม่ให้ได้รับควันบุหรี่มือสอง ปัจจุบันมีสาเหตุอื่นๆที่สัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปอด เช่น มลภาวะทางอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอด หนึ่งถึงหนึ่งจุดสี่ เท่า การป้องกันที่สำคัญที่สุดในท่านที่มีความเสี่ยง คือการค้นหาโรค ตั้งแต่ระยะไม่มีอาการ การรู้เร็ว รู้แต่เนิ่น ทำให้สามารถรักษาหายขาดได้ ปัจจุบัน คำแนะนำในการคัดกรองมะเร็งปอดในกลุ่มเสี่ยงสูงคือ การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รังสีต่ำ ซึ่งมีข้อมูลว่าจะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการตรวจคัดกรองด้วยเอ็กซเรย์ปอดแบบปกติค่ะ คำถามคือ แล้วเราจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปอดกันทุกคนหรือไม่ผู้ที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการคัดกรองมะเร็งปอดก็คือ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงและยังไม่มีอาการ ถ้าเราสามารถค้นพบโรคได้ตั้งแต่ระยะแรก เราสามารถผ่าตัดรักษาและหายขาดได้ค่ะ กลุ่มผู้เสี่ยงสูงก็คือกลุ่มผู้สูบบุหรี่จัดมากกว่า ยี่สิบ pack year pack year คือการนับว่าสูบบุหรี่วันละกี่ซอง รวมกี่ปี แล้วนำผลมาคูณกันค่ะเช่น ถ้าสูบบุหรี่วันละหนึ่งซอง ติดต่อกันเกิน ยี่สิบ ปี ก็นับว่าเป็น ยี่สิบ pack year ในกลุ่มเสี่ยงสูง คือกลุ่มที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบถึงแปดสิบ ปี ยังสูบบุหรี่อยู่ และสูบมากกว่า ยี่สิบ pack year รวมถึงผู้ที่เลิกสูบไปแล้ว แต่เลิกสูบน้อยกว่า สิบห้า ปีด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะเราพบว่าในคนไข้มะเร็งปอดส่วนหนึ่งไม่มีประวัติการสูบบุหรี่ โดยเฉพาะในผู้หญิงและอายุน้อย ซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับมลภาวะทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เพราะฉะนั้นในท่านที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสมลภาวะทางอากาศในเวลานานๆ หรือมีความเสี่ยงด้านการทำงาน การพิจารณาตรวจคัดกรองมะเร็งปอดสามารถปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมได้ค่ะรังสีแพทย์จะเป็นผู้อ่านผล ประเมินขนาดของก้อน ลักษณะของก้อนว่ามีโอกาสเป็นมะเร็ง หรือเป็นเนื้ออย่างอื่นหรือไม่ และแพทย์จะเป็นคนประเมินค่ะว่าเราจำเป็นต้องตรวจเพิ่มเติมต่อ เช่น การตรวจชิ้นเนื้อ การผ่าตัด หรือการตรวจเพทสแกน แต่ถ้าในท่านที่ตรวจไม่พบก้อนผิดปกติ แนะนำให้ติดตามต่อปีละหนึ่งครั้งค่ะ
ก็คือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์โดยใช้ปริมาณรังสีต่ำตรวจบริเวณทรวงอก จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะดูเนื้อปอดทำให้สามารถเห็นจุดเล็กๆหรือก้อนเล็กๆในปอดได้ดี ซึ่งภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพสามมิติ ดังนั้นก็จะให้รายละเอียดได้ดีกว่าเอ็กซเรย์ปอดโดยทั่วไป ซึ่งเป็นภาพสองมิติค่ะไม่ต้องมีการเตรียมตัวตรวจอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คือไม่มีการเจาะเลือด ไม่มีการต้องงดน้ำงดอาหาร ไม่มีการฉีดสารทึบรังสีค่ะ เปลี่ยนเสื้อแล้วก็นอนบนเตียงตรวจ ตอนตรวจก็คือต้องกั้นหายใจระหว่างการตรวจเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัด รวมระยะเวลาที่ใช้ในการตรวจทั้งหมดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะถามว่าเป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยไหม อันนี้ก็คือเป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากใช้ปริมาณรังสีต่ำ แล้วก็เป็นการตรวจที่เป็นมาตรฐานสำหรับใช้คัดกรองมะเร็งปอดทั่วโลกค่ะ
จะเห็นได้ว่ามะเร็งปอดสามารถรักษาให้หายได้หากเราตรวจพบในระยะเริ่มต้นนะคะ แต่ปัญหาคือในระยะเริ่มต้นมักจะไม่แสดงอาการใดๆ ทำให้พลาดโอกาสในการตรวจ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะไปพบแพทย์เมื่อมีอาการแล้วเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเข้าสู่ระยะท้ายๆของโรค โอกาสหายก็น้อยลงไปมากเช่นกันค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงมะเร็งปอดควรได้รับการตรวจ Low Dose ซี ที Chest แทนการตรวจเอ็กซเรย์ปอดทั่วไปเป็นประจำทุกปี เพราะสามารถตรวจพบมะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นได้ดีค่ะ การตรวจไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ต้องเตรียมตัวใดๆ คุณสามารถเข้ารับบริการและปรึกษากับอายุรแพทย์โรคปอดและทางเดินหายใจ ได้ที่แผนกอายุรกรรม โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้ทุกวันนะคะ